ทุกสถานการณ์ควบคุมได้ เชฟโรเลต Optra
ซัมซุงผู้สนับสนุนหลักในการวิ่งคบเพลิงรอบโลกเป็นครั้งแรกของมหกรรมกีฬาโอลิมปิก ใครจะได้เป็นตัวแทนอันทรงเกียรติครั้งนี้ของคนไทย คุณคือผู้ตัดสิน
ร่วมโหวตตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกกับซัมซุงโหวตผ่าน SMS พิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขที่คุณเลือก ส่งไป 4863222 หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ลุ้นโทรศัพท์มือถือซัมซุงภายใน 25 มีนาคมนี้
ชีวิตเรียบง่าย เลือก Life Mode โทรน้อย จ่ายสบาย เพียง 250 บาทต่อเดือน GSM Advanced Evolution
ต้นไม้โตโตทำไมถึงมันอยู่ในนี้ได้ยังไงล่ะ แล้วต้นไม้ออกลูกเป็นกระต่ายได้เปล่าอ่ะ แล้วไม่มีผมแม่ใจเท่าช้างอย่างเงี้ยทำไมเก้าอี้ไม้มันไม่มีใบไม้
จากหนึ่งคำถาม สู่ล้านเทคโนโลยี ทุกสิ่งเป็นไปได้ แค่เริ่มคิด เริ่มทำเพื่ออนาคตใหม่ของเมืองไทย คิดเพื่ออนาคต เครือซีเมนต์ไทย
ชีวิตอินเทรนด์เลือก Her Mode ค่าโทรต่ำสุดนาทีละ 2 บาท พร้อมบริการเสริมที่ลงตัวกับชีวิตคุณ GSM Advanced Evolution
คือผมเป็นคนรักธรรมชาตินะครับ <laughs> จริงๆสาบานได้ <laughs> อ้าวคุณ
คุณคงไม่เจอกับความขมขื่นแบบนี้ ถ้าให้ Build to Build สร้างตั้งแต่แรก 026812020
ชีวิตออนไลน์ เลือก Tech Mode ค่าโทรต่ำสุดนาทีละบาท 75 พร้อมบริการเสริมที่ลงตัวกับชีวิตคุณ GSM Advanced Evolution
ฟลามิกเจล เมื่อมีอาการปวดหรืออักเสบของกล้ามเนื้อ มีตัวยาไพร็อกซิแคม ฟลามิกเจล
Toshiba.
โตชิบ้า เท่ ทันสมัย แฝงไว้ในความเรียบง่าย เราขยายโลกแห่งความสุขให้คุณ โตชิบ้าทำทุกสิ่งให้เป็นจริง
Toshiba.
Feel it, do it.
มรดกล้ำค่า แห่งความเป็นไทย ความงามวิจิตร อันทรงคุณค่า เก็บไว้จากรุ่น สู่รุ่น อวดศักดิ์ศรีให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี รีเจนซี่ บรันดีไทย
ซันว่าห้าสีใหม่มาแล้ว ลองชิมไหมครับน้องหนิมอ่ะจะกินอะไรอ่ะ ดูนี่ดีกว่าครับซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม
ถ้าคุณคิดว่าโลกเปลี่ยนไปมากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา คุณจะไม่มีวันเห็นโลกแบบเดิมอีกเลย เพราะในอนาคตอีกไม่ไกล วิถีของโลกกำลังเปลี่ยนสู่ยุคของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์นำไทยขับเคลื่อนไกลด้วยเทคโนโลยี สมัชชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนา 15 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิใจกับก้าวสำคัญ เพื่ออนาคตวิทยาศาสตร์ไทย
รายงานด่วนจากกลุ่ม Property Perfect มาตรการใหม่ให้ผู้ซื้อบ้านได้มากกว่า
ฉลองครบรอบ 20 ปี ให้ค่าธรรมเนียมโอน ให้ค่าจดจำนอง และของขวัญอีกรวม 20 รายการ
ค่ะ เพียงโครงการละ 20 หลัง พลาดไม่ได้นะคะ
วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2547
ไปด้วยกันไหมครับเดี๋ยวผมไปส่ง
อะไรอะไรมันก็ดูเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นเกาะเนี้ยทีนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นของนายทุนหมดแล้ว โรงเรียนเธอก็จะไม่เหลือแล้ว บริษัทนี้เหรอ
ครูครับ บริษัทของผมเองครับ
สงสัยครูคงไม่ใช่ครูที่ดีของเธอ
ครูครับ ครูเป็นครูที่ดีที่สุดของผม
พี่เปียง ดูแลตัวเองดีๆนะพี่
สยามนะน้องครับ
ลาก่อนสยาม ครับ TA Easy Click ปรับราคาเหลือแค่ชั่วโมงละ 9 บาท ใครๆก็อยู่บ้านเล่นเน็ตมันกว่า แค่เสียบแล้วคลิก 029 ล้าน 9 บาทจาก TA
องุ่นนอกหมดกัน
ยังไม่หมด มีอีกเยอะเลยที่คาฟูองุ่นแดงนอกกิโลกรัมละ 79 บาท 13 มีนาคมนี้